ต่อไปเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ขออนุญาตสับไพ่และเลือกไพ่แทนคนวันพฤหัสบดีนะครับ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ขออนุญาตเก็บไพ่นะครับ เรามาดูกันครับว่าวันพฤหัสบดีได้ไพ่อะไรกันบ้างนะครับ การงานได้ไพ่กัมมะนะครับ การงานในช่วงนี้อาจมีการโยกย้ายสถานที่ที่ทำงานหรือ งานที่ทำอยู่ เสร็จแล้วทำให้มีการย้ายสถานที่ทำงาน มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความก้าวหน้าในที่ทำงาน ถ้าหางานอยู่ในช่วงนี้จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานนะครับ การเงินได้ไพ่ Beginning นะครับ การเงินในช่วงนี้ ยังไม่มีความมั่นคงนะครับ มีการใช้จ่ายเงินอย่างอิสระ ใช้จ่ายเงินเก่ง ได้หามาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดไปเท่านั้นนะครับ ซึ่ง มักหมดไปกับสิ่งที่รักที่ชอบ แม้สิ่งที่ซื้อนั้นยังไม่มีความจำเป็น นะต้องใช้นะครับ ทำให้มีการเก็บเงินไม่อยู่ ท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอาจได้รับการช่วยเหลือ ทางด้านการเงินจากผู้หญิงอยู่บ่อยๆนะครับ ความรักได้ไพ่ Leadership นะครับ ความรักในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่ มีความรักมั่นคง มีความรักที่ดี แต่บางครั้งความสัมพันธ์ ของความรักไม่ค่อยมีความโรแมนติกมากนักนะครับ เนื่องจากไม่มีการเอาใจใส่หรือเอาอกเอาใจกันจากคู่ของท่าน คนโสดที่เป็นหญิงจะพบรักกับชาวต่างชาติ หรือคนที่มีอายุมากกว่า มีลักษณะเป็นผู้นำผู้มีอำนาจ ส่วน ผู้ชายที่เป็นโสดในช่วงนี้จะ ได้เจอกับคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือได้แฟนเด็กนะครับ สุขภาพได้ไพ่อาร์ตนะครับ สุขภาพในช่วงนี้ ดี พอสมควรนะครับ ไม่มี การเจ็บป่วยในช่วงนี้ แต่จะมีเรื่อง กวนใจเกี่ยวกับ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่หรือกระดูกสันหลังบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ และสามารถรับชมคลิปต่อไปได้ทางช่องตำหนักดวง Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ